かないわいやいやポンポン出してしまえばいいの。全然しないのつまらないでしょ。
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงวิรดาศรีรักษ์ชั้นม สองทับหนึ่งเลขที่ ยี่สิบเจ็ด ค่ะ วันนี้พวกเราโรงเรียนเทศบาลวัดท้ายตลาดกวินธรรมสาร วันนี้พวกเราจะมาทำโค้ดหุ่นยนต์ เดินชนขวด ห้า ขวด ตามหมายเลขค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อเด็กชายวรรณศักดิ์ วงศ์พรหม ชั้นมสองทับหนึ่งเลขที่หนึ่ง
ชื่อเด็กหญิงนัจดาศรีรักษ์เลขที่สามสิบสองชั้นมสองทับหนึ่งขอบคุณค่ะ
ค่ะ ชื่อเด็กหญิงปิยพร ชวสิริชั้นม สองทับหนึ่งเลขที่
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงประภาชัยสิทธิ์ อยู่ชั้นมสองทับหนึ่งเลขที่ยี่สิบเอ็ด
Y สาม เดินข้ามเส้นดำ P K L สามสิบ if analog สองมากกว่า เจ็ดร้อย and analog ศูนย์มากกว่า เจ็ดร้อย and analog หนึ่งมากกว่า เจ็ดร้อย and analog สามมากกว่า เจ็ดร้อย A A O delay สามร้อย if analog F F D สามสิบ delay สามร้อย break Y แปดเดินข้ามเส้นดำ P K L สามสิบ if analog สองมากกว่า เจ็ดร้อย and analog ศูนย์มากกว่า เจ็ดร้อย and analog หนึ่งมากกว่า เจ็ดร้อย and analog สามมากกว่า เจ็ดร้อย A A O delay สามร้อย F F D สามสิบ delay สามร้อย break Y เก้าเดินเดินเข้าจุดเริ่มต้น P K L สามสิบ if analog สองมากกว่า เจ็ดร้อย and analog ศูนย์มากกว่า เจ็ดร้อย and analog หนึ่งมากกว่า เจ็ดร้อย and analog สามมากกว่า เจ็ดร้อย A A O delay สามร้อย B B K สามสิบ delay สามร้อย A A O delay สามร้อย R ร้อยแปดสิบ สามสิบ break Y สิบเลี้ยวซ้ายมุมฉาก เก้าสิบ องศา P K L สามสิบ if analog สองมากกว่า เจ็ดร้อย and analog ศูนย์มากกว่า เจ็ดร้อย and analog หนึ่งมากกว่า เจ็ดร้อย and analog สามมากกว่า เจ็ดร้อย A A O delay สามร้อย F F D สามสิบ delay สามร้อย A A O delay สามร้อย L ร้อยเก้าสิบ สามสิบ break Y สิบเอ็ดเลี้ยวซ้ายมุมฉาก เก้าสิบ องศา P K L สามสิบ if analog สองมากกว่า เจ็ดร้อย and analog สอง เจ็ด and analog ศูนย์ เจ็ดร้อย and analog หนึ่ง เจ็ดร้อย and analog สาม เจ็ดร้อย A A O delay สามร้อย F F D สามสิบ delay สามร้อย A A O delay สามร้อย L เก้าสิบ สามสิบ break Y สิบสองเลี้ยวซ้ายมุมฉาก เก้าสิบ องศา P K L สามสิบ if analog สอง เจ็ดร้อย and analog ศูนย์ เจ็ดร้อย and analog หนึ่ง เจ็ดร้อย and analog สาม เจ็ดร้อย A A O delay สามร้อย F F D สามสิบ delay สามร้อย A A O delay สามร้อย R ร้อยเก้าสิบ สามสิบ break Y สิบสาม เดินชนขดที่หนึ่ง T K L สามสิบ if analog สองมากกว่า เจ็ดร้อย and analog ศูนย์มากกว่า เจ็ดร้อย and analog หนึ่งมากกว่า เจ็ดร้อย and analog สามมากกว่า เจ็ดร้อย A A O delay สามร้อย F F D ยี่สิบ delay เจ็ดร้อย A A O delay สามร้อย B B K ยี่สิบ delay สาม delay เก้าร้อย A A O delay สามร้อย R ร้อยแปดสิบสามสิบ สิบ base Y สิบสี่ เลี้ยวซ้ายมุมฉาก เก้าสิบ องศา T K L สามสิบ if analog สองมากกว่า เจ็ดร้อย and analog ศูนย์มากกว่า เจ็ดร้อย and analog หนึ่งมากกว่า เจ็ดร้อย and analog สามมากกว่า เจ็ดร้อย A A O delay สามร้อย F F D สามสิบ delay สามร้อย A A O delay สามร้อย L ร้อยเก้า L เก้าสิบสามสิบ delay base Y สิบห้าเลี้ยว เลี้ยวขวามุมฉาก เก้าสิบ องศา T K L สามสิบ if analog สองมากกว่า เจ็ดร้อย and analog ศูนย์มากกว่า เจ็ดร้อย and analog หนึ่งมากกว่า เจ็ดร้อย and analog สามมากกว่า เจ็ดร้อย A A O delay สามร้อย F F D สามสิบ delay สามร้อย A A O delay สามร้อย R เก้าสิบสามสิบ base Y สิบหก เลี้ยวซ้ายมุมฉาก เก้าสิบ องศา T K L สามสิบ if analog สองมากกว่า เจ็ดร้อย and analog สามศูนย์มากกว่า เจ็ดร้อย and analog หนึ่งมากกว่า เจ็ดร้อย and analog สามมากกว่า เจ็ดร้อย A A O delay สามร้อย F F D สามสิบ delay สามร้อย A A O delay สามร้อย R เก้าสิบสามสิบ base Y สิบเจ็ด กลับเข้าจุดเริ่มต้น T K L สามสิบ if analog สองมากกว่า เจ็ดร้อย and analog ศูนย์มากกว่า เจ็ดร้อย and analog หนึ่งมากกว่า เจ็ดร้อย and analog สามมากกว่า เจ็ดร้อย A A O delay สามร้อย F F D B B K สามสิบ delay สามร้อย A A O delay สามร้อย R ร้อยแปดสิบสามสิบ base Y สิบแปด เดินข้ามเส้นดำ T K L Y สิบแปด เดินข้ามเส้นดำ T K L สามสิบ if analog สองมากกว่า เจ็ดร้อย and analog ศูนย์มากกว่า เจ็ดร้อย and analog หนึ่งมากกว่า เจ็ดร้อย and analog สามมากกว่า เจ็ดร้อย A A O delay สามร้อย F F D สามสิบ delay สามร้อย base Y สิบเก้า เดินข้ามเส้นดำ T K L สามสิบ if analog สองมากกว่า เจ็ดร้อย and analog ศูนย์มากกว่า เจ็ดร้อย and analog สามมากกว่า เจ็ดร้อย A A O delay delay สามร้อย F F D สามสิบ delay สามร้อย base
ซ้ายมุมฉาก T K L if analog สอง มากกว่า เจ็ดร้อย and analog ศูนย์ มากกว่า เจ็ดร้อย and analog หนึ่ง มากกว่า เจ็ดร้อย and analog สาม มากกว่า เจ็ดร้อย A A O delay สามร้อย F F D สามสิบ delay สามร้อย A A O delay สามร้อย L เก้าสิบ สามสิบ base Y ยี่สิบเอ็ด เดินข้ามเส้นดำ T K L สามสิบ if analog สอง มากกว่า เจ็ดร้อย and analog ศูนย์ มากกว่า เจ็ดร้อย and analog หนึ่ง มากกว่า เจ็ดร้อย and analog สาม มากกว่า เจ็ดร้อย A A O delay สามร้อย F F D สามสิบ delay สามร้อย base Y ยี่สิบสอง เลี้ยวขวามุมฉาก เก้าสิบ องศา T K L สามสิบ if analog สอง มากกว่า เจ็ดร้อย and analog ศูนย์ มากกว่า เจ็ดร้อย and analog หนึ่ง มากกว่า เจ็ดร้อย and analog สาม มากกว่า เจ็ดร้อย A A O delay สามร้อย F F D สามสิบ delay สามร้อย A A O delay สามร้อย R เก้าสิบ สามสิบ base Y ยี่สิบสาม เดินชนขวดที่ห้า T K L สามสิบ if analog สอง มากกว่า เจ็ดร้อย and analog ศูนย์ มากกว่า เจ็ดร้อย and analog หนึ่ง มากกว่า เจ็ดร้อย and analog สาม มากกว่า เจ็ดร้อย A A O delay สามร้อย F F D ยี่สิบ delay เจ็ดร้อย A A O delay สามร้อย F D B K ยี่สิบ delay เก้า เก้าร้อย A A O delay สามร้อย R ร้อยแปดสิบ สามสิบ base Y ยี่สิบสี่ เลี้ยวซ้ายมุมฉาก เก้าสิบ องศา T K L if analog สอง มากกว่า เจ็ดร้อย and analog ศูนย์ มากกว่า เจ็ดร้อย and analog หนึ่ง มากกว่า เจ็ดร้อย and analog สาม มากกว่า เจ็ดร้อย A A O delay สามร้อย F F D สามสิบ delay สามร้อย A A O delay สามร้อย L เก้าสิบ สามสิบ base Y ยี่สิบหก เลี้ยวขวามุมฉาก เก้าสิบ องศา T K L สามสิบ if analog สอง มากกว่า เจ็ดร้อย and analog ศูนย์ มากกว่า เจ็ดร้อย and analog analog หนึ่ง มากกว่า เจ็ดร้อย and analog สาม มากกว่า เจ็ดร้อย A A O delay สามร้อย F F D สามสิบ delay สามร้อย A A O สามร้อย อะไร R เก้าสิบ สามสิบ base Y ยี่สิบเจ็ด เดินข้ามเส้นดำ T K L สามสิบ if analog สอง มากกว่า เจ็ดร้อย and analog ศูนย์ มากกว่า เจ็ดร้อย and analog หนึ่ง มากกว่า เจ็ดร้อย and analog สาม มากกว่า เจ็ดร้อย A A O delay สามร้อย F F D สามสิบ delay สามร้อย base Y ยี่สิบแปด เดินข้ามเส้นดำ T K L สามสิบ if analog สอง มากกว่า เจ็ดร้อย and analog ศูนย์ มากกว่า เจ็ดร้อย and analog หนึ่ง มากกว่า เจ็ดร้อย and analog สาม มากกว่า เจ็ดร้อย A A O delay สามร้อย F F D สามสิบ delay สาม สามร้อย base Y ยี่สิบเก้า กลับเข้าจุดเริ่มต้น T K L สามสิบ if analog สอง มากกว่า เจ็ดร้อย and analog ศูนย์ มากกว่า เจ็ดร้อย and analog หนึ่ง มากกว่า เจ็ดร้อย and analog สาม มากกว่า เจ็ดร้อย A A O delay สามร้อย B B K สามสิบ delay สามร้อย A A O delay สามร้อย R ร้อยแปดสิบ สามสิบ base
จะดูหนัง
Y สามสิบ เดินข้ามเส้นดำ T K L if analog สอง มากกว่า เจ็ดร้อย analog ศูนย์ มากกว่า เจ็ดร้อย and analog หนึ่ง มากกว่า เจ็ดร้อย and analog สาม มากกว่า เจ็ดร้อย A A O delay สามร้อย F F D สามสิบ delay สามร้อย base Y สามสิบเอ็ด เดินข้ามเส้นดำ T K L is analog สอง มากกว่า เจ็ดร้อย and analog หนึ่ง มากกว่าเอ่อ and analog ศูนย์ มากกว่า เจ็ดร้อย and analog หนึ่ง มากกว่า เจ็ดร้อย เจ็ดร้อย and analog สาม มากกว่า เจ็ดร้อย A A O delay สามร้อย F F D สามสิบ delay สามร้อย base Y เดินข้ามเส้นดำ T K L if analog สอง มากกว่า เจ็ดร้อย and analog ศูนย์ มากกว่า เจ็ดร้อย and analog หนึ่ง มากกว่า เจ็ดร้อย and analog สาม มากกว่า เจ็ดร้อย A A O delay สามร้อย F F D สามสิบ delay สามร้อย base Y สามสิบสอง เดินชนขวดที่ เจ็ด T K L if analog สอง มากกว่า เจ็ดร้อย and analog ศูนย์ มากกว่า เจ็ดร้อย and analog หนึ่ง มากกว่า เจ็ดร้อย and analog สาม มากกว่า เจ็ดร้อย A A O delay สามร้อย F F D ยี่สิบ delay เจ็ดร้อย A A O delay สามร้อย B B K ยี่สิบ delay เก้าร้อย A A O delay สามร้อย R ร้อยแปดสิบ สามสิบ base Y สามสิบสาม เดินข้ามเส้นดำ T K L if analog สอง มากกว่า เจ็ดร้อย and analog ศูนย์ มากกว่า เจ็ดร้อย and analog หนึ่ง มากกว่า เจ็ดร้อย and analog สาม มากกว่า เจ็ดร้อย A A O delay สามร้อย F D สามสิบ delay สามร้อย base Y สามสิบสี่ เดินข้ามเส้นดำ T K L T K L สามสิบ delay if analog
สองมาก
สอง มากกว่า เจ็ดร้อย and analog ศูนย์ มากกว่า เจ็ดร้อย and analog หนึ่ง มากกว่า เจ็ดร้อย and analog สาม มากกว่า เจ็ดร้อย A A O delay สามร้อย F F D สามสิบ delay สามร้อย base Y เดินข้ามเส้นดำ T K L is analog สอง มากกว่า เจ็ด is analog สอง มากกว่า เจ็ดร้อย and analog ศูนย์ มากกว่า เจ็ดร้อย and analog หนึ่ง มากกว่า เจ็ดร้อย and analog สาม มากกว่า เจ็ดร้อย A A O delay สามร้อย F F D สามสิบ delay สามร้อย base Y สามสิบห้า กลับเข้าจุดเริ่มต้น T K L สามสิบ is analog สอง มากกว่า เจ็ดร้อย and analog ศูนย์ มากกว่า เจ็ดร้อย and analog หนึ่ง มากกว่า เจ็ดร้อย and analog สาม มากกว่า เจ็ดร้อย A A O delay สามร้อย B B K สามสิบ delay สามร้อย A A O delay สามร้อย K R หนึ่งร้อยแปดสิบ สามสิบ base Y สามสิบหก เลี้ยวขวามุมฉาก เก้าสิบ องศา T K L สามสิบ is analog สอง มากกว่า เจ็ดร้อย and analog ศูนย์ มากกว่า เจ็ดร้อย and analog หนึ่ง มากกว่า เจ็ดร้อย and analog สาม มากกว่า เจ็ดร้อย A A O delay สามร้อย F F D สามสิบ delay สามร้อย A A O delay สามร้อย R เก้าสิบ สามสิบ base Y สามสิบเจ็ด เดินข้ามเส้นดำ T K L สามสิบ if analog สองมากกว่า เจ็ดร้อย and analog ศูนย์มากกว่า เจ็ดร้อย and analog หนึ่งมากกว่า เจ็ดร้อย and analog สามมากกว่า เจ็ดร้อย A A O delay สามร้อย F F D สามสิบ delay สามร้อย base Y สามสิบแปด เดินชนขวดที่ สิบสอง T K L สามสิบ if analog สองมากกว่า เจ็ดร้อย and analog ศูนย์มากกว่า เจ็ดร้อย and analog หนึ่งมากกว่า เจ็ดร้อย and analog สามมากกว่า เจ็ดร้อย A A O delay สามร้อย F F D ยี่สิบ delay เจ็ดร้อย A A O delay สามร้อย B B K ยี่สิบ delay เก้าร้อย A A O delay สามร้อย R ร้อยแปดสิบ สามสิบ base Y สามสิบเก้า เดินข้ามเส้นดำ T K L สามสิบ if analog สองมากกว่า เจ็ดร้อย and analog ศูนย์มากกว่า เจ็ดร้อย and analog หนึ่งมากกว่า เจ็ดร้อย and analog สามมากกว่า เจ็ดร้อย A A O delay สามร้อย F F D สามสิบ delay สามร้อย base Y สี่สิบเลี้ยวซ้ายมุมฉาก เก้าสิบ องศา T K L สามสิบ if analog สองมากกว่า เจ็ดร้อย and analog ศูนย์มากกว่า เจ็ดร้อย and analog หนึ่งมากกว่า เจ็ดร้อย and analog สามมากกว่า เจ็ดร้อย A A O delay สามร้อย F F D สามสิบ delay สามสิบ A A O delay สามร้อย L เก้าสิบ สามสิบ base Y สี่สิบเอ็ด กลับเข้าจุดเริ่มต้น T T K L สามสิบ if analog สองมากกว่า เจ็ดร้อย and analog ศูนย์มากกว่า เจ็ดร้อย and analog หนึ่งมากกว่า เจ็ดร้อย and analog สามมากกว่า เจ็ดร้อย A A O delay สามร้อย B B K สามสิบ delay สามร้อย A A O delay สามร้อย R ร้อยแปดสิบ สามสิบ A A O delay สามร้อย B B K สามสิบ delay เจ็ดร้อย A A O
I see your monsters, I see your pain. Tell me your problems, I'll chase them away. I'll be your lighthouse, I'll make it okay. When I see your monsters, I'll stand there so brave and chase them all away. In the dark, we, we, we stand apart, we, we never see that the things we need are staring right at us. You just wanna hide, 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 never show your smile, smile. Stand alone when you need someone, it's the hardest thing of all that you see are the bad, bad, bad memories. Take your time and you'll find me. I see your monsters, I see your pain. Tell me your problems, I'll chase them away. I'll be your lighthouse, I'll make it okay. When I see your monsters, I'll stand there so brave and chase them all away. I can see the sky, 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 beautiful tonight, night. And when you breathe, why can't you see that the clouds are in your head? I will stay near, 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 no need to fear, fear. And when you need to talk it out with someone you can trust, what you see are the bad, bad, bad memories. Take your time.